สวัสดีครับพบกับรายการอะไรก็ไม่รู้แหละ เรื่องของเรื่องผมไปอ่านเจอสะพานนี้มาฮะก็คือเรื่องสะพานเนี่ยครับ yakiyama สะพาน yakiyama เนี่ยนะครับอยู่ในเมืองเซนไดจังหวัดมิยางินะครับจริงๆแล้วนะครับเมืองเซนไดเนี่ยเป็นเมืองใหญ่นะครับฟังประวัติคร่าวๆของเมืองเซนไดกันสักเล็กน้อยเนาะเมืองเซนไดเนี่ยถูกก่อตั้งในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อย นะครับก่อตั้งโดยขุนศึกชื่อดังก็คือดาเตะมาซามุเนะหรือฉายาที่ว่ามังกรตาเดียวนะฮะเมืองเซนไดนี่มีทั้งของกิมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมีทั้งแหล่งช้อปปิ้งมีทั้งของกินชื่อดังนะครับการที่มาเมืองนี้เนี่ยสินค้าขึ้นชื่อของเขาก็คือกิวตังกิวตันก็คือลิ้นวัวย่างอะครับแล้วแน่นอนว่าในเมืองเซนไดเองก็มีวัวชื่อว่าซุนดะวัวซุนดะเนี่ยนะครับเป็นวัวขึ้นชื่อของเซนไดเลยในแต่ละเมืองของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีวัววากิวแต่ละเมืองนะครับและแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงดูของวัวเขาเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างเมืองเนี้ยก็เลี้ยงแบบนึงอะไรแบบเนี้ยนะฮะถ้าเกิดสำหรับคนที่กินของคาวแล้วอย่าเพิ่งอิ่มครับของหวานเนี่ยเขายังมีซุนดะมาเมะซุนดะมาเมะก็คือไอ้ถั่วเขียวที่ร้านอาหารเขาชอบเสิร์ฟครับร้านอาหารญี่ปุ่นนั่นแหละฮะเมืองนี้ก็คือเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องซุนดะมาเมะมากๆนะครับซุนดะเนี่ยเขาเอาไปทำได้หลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นซุนดะพาเฟ่ซุนดะซอสครีมครับแล้วก็จะเป็นดังโงะซุนดะแรกเริ่มเดิมทีนะครับสะพาน yakiyama เนี่ยถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถูกใช้โดยทางการทหารและซึ่งในภายหลังต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เปลี่ยนสะพานนี้เนี่ยเป็นสะพานที่เป็นสะพานปูนซึ่งจะแข็งแรงกว่าเดิมแล้วก็มีรั้วเตี้ยๆเพื่อแบบชมวิวแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเนื่องจากปีที่เขาเปลี่ยนนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันเป็นปีที่เรียกได้ว่าคนฆ่าตัวตายในญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะครับอย่างถ้าทางฝั่งโตเกียวเนี่ยก็จะมีป่าโอกิงาฮาร่าใช่ไหมครับไอ้ป่านั้นเนี่ยก็คือคนฆ่าตัวตายตั้งแต่แบบยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เลยครับเริ่มฆ่าตัวตายในป่านั้นกันเยอะมากทางฝั่งเมืองเซนไดเนี่ยคนฆ่าตัวตายเนี่ยก็จะเลือกกันมาที่สะพานนี้ครับซึ่งว่ากันว่าสะพานนี้ก็เหมือนกับเป็นสะพานแบบตัวตายตัวแทนอะไรแบบนั้นนะฮะตัวสะพานนะครับออกมาไม่ไกลจากสถานีเซนไดเนี่ยครับสถานี เจ อาร์ เซนไดที่ชินคันเซ็นมาลงคือถ้าเกิดว่าคุณนั่งรถไฟชินคันเซ็นจากโตเกียวมาเซนไดเนี่ยก็คือคุณจะต้องมาลงสถานีนี้ฮะและสะพานที่ว่าเนี่ยก็คือจะอยู่แค่ตรงนี้ครับคือออกมาไม่ไกลซึ่งมันเป็นสะพานที่แบบน่ากลัวมากๆนะครับคืออ่าเดี๋ยวผมจะลงไปให้ดูนะตอนกลางวันน่ะมันก็เปี่ยวแล้วนะครับก็คือแบบมันมีแต่ป่ามีแต่เขานะทุกคนเห็นป้ายรถเมล์ตรงนี้ไหมครับกับฝั่งเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ขับรถมาจากทางนั้นหรือลงเขามาเนี่ยนะฮะกำลังจะไปที่สะพานตรงนั้นนะฮะมีอยู่คืนนึงเจ๊ผู้หญิงนะครับขับรถมากลางคืนนะครับกำลังจะกลับบ้านคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณอยู่เมืองเนี่ยคุณจะมาเมืองเนี่ยมันต้องผ่านทางเนี้ยครับก็คือเจ๊ผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็เหมือนกับบ้านอยู่อารมณ์เหมือนบ้านเขาน่าจะอยู่ประมาณทางเนี้ยครับซึ่งมันต้องขับผ่านไอ้สะพานเนี่ยหรือไม่งั้นคือเขาก็ต้องไปอ้อมเนี่ยครับอ้อมคืออ้อมไกลเลยครับและคืนนั้นนะครับเจ๊เขาเนี่ยขับลงมาจากเขาตรงนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นอีกเดี๋ยวผมแสดงเป็นเจ๊ให้นี่นะครับก็คือถ้าสังเกตว่าแบบเป็นกลางคืนอ่ะมันแทบจะไม่มีไฟเลยนะครับมันจะมีไฟ ทางเหมือนจะมีอยู่ไอ้ตรงโค้งตรงนั้นนะครับตรงเสาตรงนั้นน่ะแต่คือถ้าสังเกตเนี่ยก็คือตรงเนี้ยมันจะมองแทบไม่เห็นป้ายเลยนะครับบวกกับมันเป็นเหมือนกับทางลงเขามาครับทีเนี้ยพอจังหวะที่แบบขับรถมาถึงตรงโค้งเนี่ยครับตรงนี้แล้วพอจังหวะที่แบบพอหักเลี้ยวไปอ่ะไฟหน้ารถอ่ะมันสายเข้าไปตรงเนี้ยครับเขาบอกว่าเขาอ่ะเจอเด็กผู้หญิงนักเรียนนะครับแต่เขาเจอแค่ครึ่งท่อนเขาเจอครึ่งท่อนบนเพื่อจะรอรอรถเมล์หรืออะไรก็ไม่รู้ครับซึ่งตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้สีแดงๆเนี่ยมันคือป้ายรถเมล์นะไอ้ตอนที่เจ๊คนนี้เขาขับมามันเป็นช่วงเวลาแบบ สองสาม ทุ่มไปแล้วอ่ะคือมันเป็นช่วงเวลาที่บัสวิ่งเลิกวิ่งไปแล้วอ่ะแล้วมันไม่ใช่แค่เจ๊คนนี้เขาเจอคนเดียวครับมันมีอีกหลายคนที่เขาเจอตรงเนี้ยเยอะมากครับเป็นเด็กนักเรียนบ้างเป็นคนแก่บ้างเป็นคนครึ่งท่อนบ้างบางทีก็ไม่มีหัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะเจอกันตรงนี้เยอะมากฮะแล้วพอขับตรงมาตรงนี้นะฮะทุกคนจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับอันนี้คือสะพานที่พูดถึงถ้าดูจากตอนแรกนะครับที่เขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ก็เปลี่ยนมาเป็นสะพานเนี่ยนะฮะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะไอ้รั้วดำๆเนี่ยก็ยังอยู่นะแต่มาดูปัจจุบันฮะปัจจุบันเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับช่วงนั้นเนี่ยคนเขาฮิตฆ่าตัวตายตรงนี้กันเยอะมากแบบเยอะมากจนทางการญี่ปุ่นทนไม่ไหวแล้วครับก็เลยมาทำรั้วเพิ่มสูงสองเมตรเพื่อกันไม่ให้คนฆ่าตัวตายครับถามว่ากันได้ไหมกันไม่ได้ครับคือคนมันจะปีนอ่ะมันก็ปีนแล้วก็ถ้าดูอย่างในรูปเนี่ยฮะเนี่ยอันนี้รูปปี สองพันสิบแปด นะครับมันมีไฟทางให้สองอันก็คือตรงนี้กับหัวโค้งตรงนู้นน่ะตรงกลางสะพานน่ะคือมืดตึ๊บเลยครับแล้วพอมันเป็นช่วงกลางคืนนะครับมันไม่มีใครผ่านเส้นนี้เพราะว่ามันเป็นเส้นขึ้นเขามันไม่ค่อยมีใครวิ่งขึ้นเขากลางคืนอยู่แล้วอะฮะคนที่เขาจะฆ่าตัวตายอะมาแล้วเขาก็ปีนขึ้นไปแล้วเขาก็โดดลงไปเลยครับทางการเนี่ยก็คือเจอศพบางคนเรียกได้ว่าบางคนก็ไม่เจอเพราะว่าแถวเนี้ยมันมีทั้งหมีมีทั้งสัตว์ป่านะครับคือเราก็ไม่รู้ว่ามันกินหรือเปล่าแต่มันหาศพไม่เจอครับคือเห็นร่องรอยเห็นเลือดเห็นอะไรแต่แต่หาศพไม่เจอคือบางคนก็แบบเหลือแต่แขนเหลือแต่นั่นแหละประมาณนั้นแหละคือเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามีหลายคนครับที่แบบว่าไม่เห็นแม้กระทั่งร่องรอยอะไรเลยฟังมาถึงตอนนี้อาจจะมีบางคนไม่ค่อยเข้าใจนะว่าแบบเอ้ยถ้างั้นน่ะเขาจะมาแบบลำบากปีนทำไมก็ไปกระโดดให้รถชนหรือไปกระโดดให้รถไฟชนอะไรอย่างนี้ง่ายกว่าไหมเพราะว่าญี่ปุ่นเองก็จะมีข่าวมาแบบว่าคนกระโดดให้รถไฟชนมาเรื่อยๆนะครับผมขอบอกแบบนี้ว่าญี่ปุ่นน่ะมันเกิดการฆ่าตัวตายกันสูงมากสูงมากจนถึงที่แบบว่าทางการญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะออกกฎหมายมาเลยว่าถ้าสมมตินะฮะสมมติว่า เอ คุงไปกระโดดให้รถไฟชนสาย เจ อาร์ ก็ได้ เอ คุงเสียชีวิตคาที่ถามว่าเรื่องจบไหมไม่จบครับเรื่องทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อม เจ อาร์ ค่าซ่อมราง เจ อาร์ ค่าขัดทำความสะอาดราง เจ อาร์ หรือว่าค่าที่ทำให้ลูกค้าที่อยู่บนรถไฟเสียเวลาแบบทำให้ delay หรือว่าทำให้เขาแบบแทนที่เขาจะเอาเวลาไปรับลูกค้าได้มันก็ต้องมานั่งรอเก็บชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ครับมันก็เหมือนเสียเวลาเสียรายได้ใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะเขาจะไปคิดกับพ่อแม่ของเอคุงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาจะฆ่าตัวตายนะครับส่วนใหญ่แล้วทำไมเขาถึงไปป่าอาโอกิงาฮาร่าหรือมาฆ่าสะพานฆ่าตัวตายที่สะพานพวกนี้ก็เพราะว่าพวกเนี้ยครับตายเงียบๆไม่มีคนมาห้ามหนึ่งนะสองก็คือมันไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบอะไรเลยครับมัน มันไม่ต้องมันแบบมันไม่ต้องมันคือเรียกว่าไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับใครนะครับผมเคยถามความคิดเห็นจากเพื่อนคนญี่ปุ่นว่าทำไมคนเขาถึงแบบไปกระโดดฆ่าตัวตายทั้งที่ไปกระโดดฆ่าตัวตายโดยที่รถให้รถไฟชนนะครับคือถ้าบอกคนจะฆ่าตัวตายอ่ะมันไปฆ่าตัวตายที่อื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสะพานหรือที่ป่าใช่ไหมทำไมถึงต้องทำแบบนั้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามันจะมีคนญี่ปุ่นบางคนครับที่เขาอ่ะไม่เคยมีใครสนใจเลยเขาก็เลยอยากจะทำให้แบบว่าถ้าเกิดเขาตายอ่ะเหมือนอยากให้ทุกคนรับรู้อะไรแบบนั้นอ่ะเออทีนี้เนี่ยสะพานเนี้ยคนมันก็ฆ่าตัวตายเยอะมากจนมันมีเรื่องเล่ามาแบบมาเรื่อยๆครับไม่ว่าจะอย่างที่ผมเล่าไปตอนแรกว่าเจ๊เห็นครึ่งท่อนหรือว่ามีอีกคนอีกหลายๆคนที่เขาเห็นมาเรื่อยๆเนี่ยแต่มันมีเรื่องที่พีคที่สุดนะครับของสะพานเนี่ยก็คือว่ามีเด็กผู้ชายห้าคนที่เป็นเพื่อนกันในช่วงยุคปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบประมาณเนี้ยครับผมไม่แน่ใจยุคมีเด็กผู้ชายห้าคนขอเรียกว่าหนึ่งคุงสองคุงสามคุงสี่คุงห้าคุงเออเอาเป็นญี่ปุ่นหน่อยแล้วกันอิดคุงนีคุงซามคุงยงคุงโกะคุงแล้วกันเขาเล่ากันว่าวันจันทร์ก็คือหยุดเสาร์อาทิตย์ทุกคนก็ไม่ได้เจอกันใช่ไหมครับวันจันทร์เนี่ยไปเรียนทุกคนก็ไปเรียนปกติที่โรงเรียนเนี่ยมีอิดคุงนีคุงสามคุงยงคุงสี่คนไอโกะคุงเนี่ยไม่มาเท่ากับว่าสี่คนเนี้ยเขาก็คุยกันเล่นๆคือมันก็ปกติอยู่แล้วบางทีเพื่อนหยุดเรียนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่ได้แบบอะไรมากใช่ไหมเพราะว่าวันเดียวทั้งแก๊งเลยอารมณ์แบบเว้นๆหน่อยเป็นเด็กเว้นๆน่ะเออช่วงยุคแบบแปดสิบ เก้าสิบแบบถ้าเกิดใครอ่าน จี ที โอ โอนิซึกะอะไรเงี้ยเออที่แบบทำทรงผมรีเจนกันอะไรอย่างนั้นอ่ะไอ้สี่คนเนี้ยเขาก็คุยเล่นถึงเรื่องสะพานเนี้ยว่าแบบเฮ้ยเฮียไปลองของกันหน่อยไหมวันนั้นน่ะมันมีเพื่อนกูคนนึงเว้ยไปลองของไอ้ซามคุงอ่ะแม่งก็พูดขึ้นมาอิดคุงมันก็แบบเฮ้ยไอ้เฮียน่าสนใจไอ้ยมคุงมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวส่ง message ไปชวนไอ้โกะคุงด้วยไหมจะได้ไปกันห้าคนแบบครบแก๊งไงยมคุงก็ส่งหาข้อความหาโกะคุงซึ่งโกะคุงก็ตอบข้อความกลับมายอมรับว่าเออเดี๋ยวไปนัดเจอกันเรียบร้อยอิดคุงกับซามคุงอ่ะเป็นคนที่มีมอเตอร์ไซค์อิดคุงไปกับนีคุงซามคุงไปกับยมคุงกับโกะคุงก็คือซ้อนสามพอไปถึงที่สะพานเนี่ยนะฮะคือช่วงนั้นอ่ะมันไม่มีไฟทางอ่ะเขาเนี่ยก็เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดข้างถนนแล้วเขาก็เดินกันไปห้าคนนะครับมันก็มีคนหนึ่งที่พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมึงรู้ป่ะว่าสะพานเนี่ยเขาว่ากันว่านะเว้ยถ้าเกิดว่ามึงเอากล้องวิดีโอมาถ่ายอ่ะมันจะเห็นผีเต็มสะพานเลยเว้ยไอ้นี่คุงมันพูดขึ้นมาแบบนั้นปุ๊บอิดคุงมันก็แบบไอ้เหี้ยมึงเลอะเทอะไอ้โกะคุงมันก็พูดขึ้นมาเฮ้ยไอ้เหี้ยกูว่ามันเรื่องจริงนะเว้ยมึงลองดูป่ะแต่คือวันนั้นน่ะทุกคนไม่ได้มีกล้องไปครับคือทุกคนแค่เหมือนกับลองของอะวัยรุ่นน่ะทุกคนก็เดินเดินทั่วสะพานเลยครับเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับก็แบบเออมันก็คุยเล่นกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยวัยรุ่นนะเนาะซึ่งในระหว่างที่เดินนะครับไอ้โกะคุงอ่ะมันก็พูดประมาณว่าไอ้เหี้ยที่เนี่ยเรื่องจริงนะเว้ยมันมีอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆไอ้เหี้ยพูดแล้วผมขนลุกไอ้โกะคุงมันก็คอยพูดเตือนคนอื่นไว้แบบไอ้อิดคุงอ่ะแม่งก็ไอ้เหี้ยมันกูว่ามันไม่มีนะเว้ยคือพอเดินพอมันเดินไปถึงสุดสะพานทางครั้งแรกอ่ะมันก็แบบเชี่ยกูว่ามันไม่มีจริงหรอกไอ้โกะคุงมันก็เชี่ยแต่กูว่ามีจริงนะเว้ยไอ้นี่คุงมันก็พูดขึ้นมาเลยเชี่ยถ้ามีมันก็ต้องเห็นแล้วดิวะแม่งก็เถียงเถียงกันเว้ยแล้วคือระหว่างเถียงอ่ะมันก็เดินไปเดินกลับอยู่อย่างนั้นนะฮะจนสุดท้ายแม่งก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับบ้านคือไม่ไม่ไม่มีอะไรพอมันกลับไปถึงบ้านเว้ยคนก็แยกย้ายกลับบ้านไปนอนตื่นเช้ามาเนี่ยไอ้อิดคุงอ่ะมันก็รู้สึกขึ้นได้แบบเฮ้ยเมื่อคืนน่ะที่เราไปลองของกันน่ะไอ้โกะคุงมันกลับมาด้วยหรือเปล่าวะคือคือตอนไปอ่ะมันมั่นใจว่ามันไปด้วยกันเพราะว่า มันจำได้แม่นเลยพอมันคิดแบบนั้นปุ๊บมันก็คลับคล้ายคลับคลาครับแต่มันไม่ได้คิดอะไรมากแบบเอ้ยหรือกูไม่เห็นหรือกูลืมหรืออะไรเงี้ยมันก็กินข้าวข้าวเช้าแล้วมันก็รีบไปโรงเรียนครับพอมันไปถึงโรงเรียนน่ะทุกคนมากันครบเลยยกเว้นโกะคุงไออิดคุงอ่ะมันก็เลยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเมื่อคืนน่ะไอโกะคุงมันกลับมากับพวกเราปะวะไอนี่คุงก็เออว่ะกูก็ไม่ทันได้สังเกตนะแต่เมื่อคืนเราก็คุยก็เถียงกันแต่ว่าไม่ได้มีปากเสียงกันจนถึงขั้นว่าแบบงอนกันหรือแบบจะทะเลาะกันไอซามคุงมันก็เอ้ยไอเหี้ยมันแปลกๆว่ะวะวันศุกร์อ่ะกูอ่ะเห็นมันก็ซึมๆนะเว้ยไอยมคุงว่าไอเหี้ยพวกมึงอ่ะคิดมากไอโกะคุงแม่งก็อาจไม่สบายหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าไออิดคุงมันก็พูดแทรกขึ้นมาอีกว่าแบบเฮ้ยแต่เมื่อวานอ่ะเมื่อวานมันก็ไม่มานะเว้ยนี่คุงมันก็พูดขึ้นมาแบบเฮ้ยแต่มันก็ยังไปกับเราอยู่เลยนะเว้ยยมคุงมันก็เลยตัดปัญหาครับบอกว่าเอางี้เดี๋ยวเย็นเนี้ยเลิกเรียนอ่ะเดี๋ยวเราไปบ้านโกะคุงกันไหมพวกมันก็ตกลงกันว่าเออหลังเลิกเรียนอ่ะไปบ้านโกะคุงเลยดีกว่าไปเจอตัวมันเลยจะได้แบบเอาให้ชัวร์ไปเลยว่าแม่ยังไงกันแน่วะทุกคนสี่คนก็เลิกเรียนครับแล้วก็ดิ่งไปที่บ้านโกะคุงแล้วไปเคาะประตูก็เจอแม่โกะคุงแม่โกะคุงก็ตกใจไอ้พวกนี้ก็แบบก็งงไอ้สี่คนนี้มันก็เลยถามว่าแม่ครับโกะคุงอยู่ไหมแม่เขาบอกว่าอ้าวโกะคุงไม่อยู่นะโกะคุงไปหาเพื่อนยังไม่เห็นมาเลยนี่แล้วไอ้พวกนี้มันก็เลยถามแบบแม่ครับจำได้ไหมไปหาใครเมื่อไหร่ไม่ได้บอกนะแค่บอกว่าจะไปเจอเพื่อนประมาณช่วงบ่ายๆวันอาทิตย์มั้งเห็นพูดไว้อะนะไอ้พวกนี้มันก็เลยเล่าให้แม่ฟังว่าเออเนี่ยมันเกิดเกิดอย่างนี้ขึ้นแล้วเมื่อวานน่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าโกะคุงอ่ะมันกลับมาด้วยไหมพวกเราอ่ะก็เลยรวมตัวกันมาถามแม่ว่าโกะคุงอยู่ไหมแม่มันก็ตกใจว่าแบบเอ้ยถ้าลูกไม่อยู่กับเพื่อนสนิทแล้วมันไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไปแจ้งความครับก็คือแยกกันแม่ไปแจ้งความไอ้สี่คนเนี้ยก็นั่งคุยกันอยู่ที่สวนหย่อมที่เอาไงดีวะคือทุกคนมันก็รู้สึกผิดอะครับว่าแบบทำโกะคุงหายอะเพราะทุกคนมั่นใจว่าตอนไปอะไปด้วยกันแน่ๆฮะแต่ตอนกลับแบบมันไม่รู้ว่ากลับมาด้วยหรือเปล่าคือทุกทุกคนนึกภาพไม่ออกว่าโกะคุงกลับมาด้วยหรือเปล่าแม้กระทั่งตัวซามคุงกับยงคุงที่มันนั่งอาสามกันมาไอ้นี่คุงอ่ะมันก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเมื่อวานอ่ะตอนที่เราไปกันน่ะไอ้โกะคุงบอกว่าสะพานนั้นน่ะเป็นของจริงที่มันมีคนพูดว่าถ้าเกิดเอากล้องไปถ่ายอ่ะจะเห็นน่ะไอ้อิดคุงมันก็แบบเฮียมึงเชื่อได้ไงวะไม่จริงหรอกไอ้ซามคุงก็เฮ้ยไอ้เฮียแต่มันก็ไม่มีวิธีอื่นเลยนะเว้ยคือในระหว่างที่ตามหาอะไรเงี้ยก็ปล่อยตำรวจปล่อยแม่เขาไปแต่เราอ่ะเห็นมาครั้งสุดท้ายอ่ะก็คือจุดตรงเนี้ยและคืนนั้นน่ะเราก็ไม่ชัวร์มันกลับมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยนี่ก็เย็นแล้วนะเว้ยไอ้ยงคุงก็แบบเอางี้เดี๋ยวกูไปขโมยกล้องพ่อมาก่อนแล้วก็ไปถ่ายกันไอ้สี่คนเนี้ยนะเขาก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ซ้อนสองกันไปเลยสองคันแล้วก็ไปจอดที่เดิมเลยครับมืดมืดตึ๊บตึ๊บเขาก็หยิบกล้องวิดีโอขึ้นมาเว้ยมันควรจะต้องแบบสลัวสลัวแทบไม่เห็นคนใช่ป่ะแต่มันกลายกับว่ามันเห็นเงาคนน่ะมันเห็นแบบเป็นร่างเงาเลยเว้ยร่างเงาดำๆเลยเต็มสะพานเลยเต็มเต็มข้างสะพานเนี่ยฮะเขายืนกันเหมือนไม่มีรั้วรั้วสีขาวเนี่ยกั้นสมมติว่าเขายืนถ่ายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไอคนที่ยืนอยู่ใกล้เขาที่สุดอะก็คือแถวๆเนี่ยก็คือไอโกะคุงเว้ยไอโกะคุงแม่งก็คือยืนอยู่ในแถวนั้นน่ะไอคนที่ถ่ายที่ถ่ายอยู่ข้างหน้าอีก สองสามคนอะแม่งก็เหมือนอยู่ข้างๆอะแบบเอาหัวเข้ามาดูจอมอนิเตอร์อันเล็กๆอะพอทุกคนเห็นไอ้เหี้ยโกะคุงนี่หว่าทุกคนแม่งก็อึ้งเว้ยว่าแบบเฮ้ยใช่ป่าวะแม่งก็แบบเหมือนก็พูดกระซิบกันแบบเฮ้ยกูว่าใช่ไอ้เหี้ยใช่เหรอวะเหี้ยมึงจำเพื่อนมึงไม่ได้เหรอในจังหวะนั้นน่ะไอ้โกะคุงแม่งหันมาหันมาแบบหันมามองกล้องเลยเว้ยแล้วก็ยิ้มให้เว้ยแบบแล้วก็ร่วงลงไปตรงสะพานเลยเว้ยเพราะไอ้เด็กวัยรุ่นแม่งเจอแบบนั้นอ่ะแม่งกรี๊ดกร๊าดเลยเว้ยแบบว่าคือถ้าเป็นภาษาไทยคือแต๋วแตกอ่ะเออคือกล้องเกิ้งคือแบบปิดหนีไปเลยพอมันกลับไปมันรีบไปบอกไอ้แม่ แม่โกะคุงเลยเว้ยบอกว่าแม่แม่ผมอ่ะเห็นโกะคุงอยู่ที่สะพานเห็นแต่วิญญาณเห็นวิญญาณโกะคุงอ่ะแม่เขาก็ตกใจเว้ยก็เลยบอกตำรวจตำรวจเขาก็เลยเอาทีมค้นหาครับลงไปที่ใต้สะพานเนี่ยฮะปรากฏว่าทีมสำรวจลงไปอ่ะไม่เจอศพโกะคุงเลยเว้ยไม่เจอแม้แต่ร่องรอยแต่คือเจอกองเลือดแต่ไม่เจออะไรเลยคือทุกวันเนี้ยว่ากันว่าเขาก็ยังหาโกะคุงไม่เจอเนี่ยครับเรื่องเล่าทั้งหมดที่มันมีมาของสะพานนี้เนาะเรียกได้ว่าตอนที่ผมอ่านผมก็หลอนไปในตัวนะคือปกติเรื่องของไทยอ่ะมันจะเป็นที่ว่าไปสี่กับห้าแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยไปห้ากับสี่คือมันเหมือนสลับด้านกันอ่ะโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆโอเคครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ bye bye จ้า